สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรเปิดเผยกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินสายช่วยพรรคเพื่อไทยหาเสียงจะสามารถเรียกคะแนนเสียงกลับมาได้หรือไม่ว่านายทักษิณพูดเสมอว่าอยากไปเจอประชาชนที่เลือกท่านมาคิดว่าเป็นหนึ่งในนั้นซึ่งท่านก็อยากไปเจอประชาชน ก็แล้วแต่ประชาชน ส่วนหลังจากนี้จะเห็นนายทักษิณขึ้นเวทีปราศัยให้พรรคเพื่อไทยถี่ขึ้นหรือไม่นางสาวแพทองธารบอกว่าตามรัฐธรรมนูญคนไทยทุกคนมีสิทธิ์เลือกพรรคที่ชอบเลือกคนที่ชอบอยู่แล้วคนที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็มีสิทธิ์ช่วยใครก็ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงได้เป็นผู้ช่วยสนับสนุนได้ไม่มีอะไรน่าห่วงในเรื่องนี้ ส่วนในการเลือกตั้งครั้งต่อไปพรรคเพื่อไทยมั่นใจหรือไม่เพราะนายทักษิณกระโดดลงมาช่วยอย่างเต็มตัวนางสาวแพทองธารบอกว่าถ้าถามถึงความมั่นใจในฐานะที่ตนเป็นหัวหน้าพรรคเราก็ต้องมั่นใจว่าวิธีไหนที่เราหาเสียงให้ประชาชนมาเลือกเราเราต้องมั่นใจตั้งแต่นโยบายตัวผู้สมัครต้องมั่นใจเขาเพื่อให้ส่งกระแสความมั่นใจนี้ไปยังประชาชนในการแก้ปัญหาตนมั่นใจว่าในหลายพื้นที่เราจะมีสิทธิ์ดูแลประชาชน ส่วนเป็นบทบาทคู่ขนานของรัฐบาลหรือไม่เพราะนายทักษิณเดินหน้าเรื่องท้องถิ่นนางสาวแพทองธารบอกว่าคุณพ่ออายุ 75 แล้วก็ไม่อยากให้เป็นหน้าที่ของเขาเลยซึ่งคุณพ่อก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับจังหวัดต่างๆอยู่ในการเมืองมานานอย่าไปถือว่าเป็นหน้าที่หรือสิ่งที่เขาต้องทำเพราะไม่แน่ใจว่าจะไปเยอะแค่ไหน บางเวทีคิดว่าคุณพ่ออยากไปคุยกับประชาชนท่านไหวท่านก็ไปเยี่ยมประชาชน ส่วนหลังจากนี้หากมีการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดนายทักษิณจะไปช่วยหาเสียงทุกเวทีหรือไม่ นางสาวแพทองธารบอกว่าอย่ามอบหน้าที่ให้ท่านไปทุกเวทีมันก็ไม่ใช่ ส่วนจังหวัดไหนที่พรรคเพื่อไทยตั้งเป้าว่าจะชนะทวงคืนพื้นที่ได้นายทักษิณก็จะไปใช่หรือไม่นางสาวแพทองธารบอกว่าที่จะไปก็เพิ่งรู้เหมือนกันท่านไม่ได้บอกก่อนตนไม่ได้รู้ทุกเรื่อง ส่วนการที่นายกเดินทางไปร่วมประชุมที่ต่างประเทศผู้นำในหลายประเทศมีการสอบถามถึงนายทักษิณหรือไม่นางสาวแพทองธารบอกว่าเกือบทุกประเทศมีการถามถึงอดีตนายกทักษิณ